วันนี้จะมาแก้จมูกนะคะ ปลายจมูกแดง บางมองเห็นซิลิโคน สวัสดีค่ะ ชื่อบุ้งค่ะ วันนี้จะมาแก้จมูกนะคะทำมาแล้วหนึ่งปี มีปัญหาปลายจมูกแดง บางมองเห็นซิลิโคน แล้วก็มองด้านข้างสันไม่สวยนะคะเอ่ออยากแก้ให้ดูสวยพอดีค่ะ ไม่โด่งจนเกินไป อยากให้ดูปลอดภัยค่ะ
อ่าของน้องบุ้งนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องปลายบางนะครับ แล้วก็จมูกสั้นนะ ดูแหงนแล้วก็ดูไม่เข้ากับหน้าใช่ไหมครับ ดูดูทื่อไปหน่อย ทีนี้สิ่งที่หมอจะจะเพิ่มเติมแก้ไขให้ก็คือว่าเราจะมาเน้นให้สวยแบบปลอดภัยนะครับ ก็คือให้เข้ากับใบหน้า แล้วก็ความโด่งก็โด่งพอดีนะ โดยหมอจะให้มีเนื้อเทียมมา support ปลายด้วยเพื่อป้องกันป้องกันทะลุนะครับ ครับ เราจะเห็นได้ว่าจากดูในรูปนะครับ น้องจะเห็นว่าปลายตรงนี้มันดูดูดูตึงไปหน่อยนะ แล้วก็ดูไม่ค่อยเข้ากับใบหน้าเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าจากตรงนี้มองมาชัดเจนคือปลายมันตึงไปนะครับ เห็นเห็นด้วยกับหมออยู่เนาะ ส่วนความโด่งก็โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ
ค่ะ
อ่ะอ่ะโอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหมอจะให้น้องบุ้งไปเตรียมตัวล้างหน้านะ แล้วก็กินยา อ่าเย็บแผลเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายเรียบร้อยนะครับอ่าดูกระจกนะ อีกรอบนึง สังเกตที่ปลายปลายจมูกจะดู จะดูแบบละมุนไปทางดูสวยไปธรรมชาติเข้ากับหน้ามากขึ้นนะครับ
ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ปลายสวยมากเลย ถูกใจมากเลยค่ะ
สวยแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ปลายของน้องบุ้งนะครับ จะรองด้วยเนื้อเยื่อเทียมนะครับ เป็นการป้องกันการทะลุนะครับ แล้วก็ได้โด่งแบบสวยแบบปลอดภัยนะครับ